สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะคือเกาลัดนะคะ มันแข็งมากค่ะ เคี้ยวไม่ออกเลย เราก็เอาเกาลัดนี่นะคะไปแช่น้ำนะคะ เอาไปต้มนะคะ พอต้มเสร็จนะคะ ให้เนื้อเขานิ่มนะคะ คนที่ฟันเคี้ยวไม่ไม่คนแก่ฟันเคี้ยวไม่ออกนะคะ เวลาคั่วนะคะเอ่อซื้อมาแล้วเราก็มาอุ่นคั่วอีกทีนึง แต่ว่าเวลาเขา อยู่หนึ่งวันสองวันกินไม่หมดแล้วมันจะแข็งนะคะ มันจะกัดไม่ออกเลยแล้วก็แกะเปลือกไม่ได้นะคะ วิธีที่ ทำให้แกะง่ายนะคะ และกินอร่อยนะคะ ปอกเปลือกง่ายนะคะ คือวิธีนี้นะคะ แล้วก็ไปต้มเสร็จแล้วเราก็มาแช่น้ำใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้เขาแห้งนะคะ ไม่ให้เขาแห้งแล้วเราก็เอามาแกะเปลือก นะคะ แกะเปลือกออกนะคะ ที่จริงมันแกะไม่ได้มันต้องใช้อะไรนะคะ มันมันจะแข็งแบบนี้เลยนะคะ มันจะแข็งแข็งมากๆนะคะ บางคนก็เคี้ยวไม่ค่อยออกนะคะ อย่างแล้วก็อันนี้นะคะ เราก็แกะไปเลยนะคะ อันนี้เรามีเล็บนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ พอแกะมาปุ๊บนะคะ เราไปต้มแล้วนะคะ นี่นะคะ เนื้อจะร่อนนะคะ แล้วอร่อยนะคะ ไม่ต้องมานั่งกัดนะ บางทีเราไปหาอะไรนะคะ กัด มันมันแข็งมากอะ่ะ แล้วก็หืมเดี๋ยวมันก็จะนิ่มนะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะ อร่อย อืม อืม ใช้วิธีนี้แหละค่ะ มันแกะง่าย แล้วก็กินอร่อย ยังมีอีกนะคะ ก็ส่งมาเราต้องเอาไปต้มเราไม่ไม่ไปอุ่นในกระทะคั่วนะคะ คั่วแล้วมันมันแข็งอ่ะ แล้วเราเอามาไว้ข้างนอกนะคะ กินยังไม่ทันหมดเลยนะคะ มันแข็งเลยมัน มันจะกัดไม่เข้าค่ะ นี่นะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ก็คือการไปต้ม ต้มแล้วมาแช่น้ำแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ มันจะง่าย แช่น้ำแบบนี้เนี่ย แช่น้ำเย็น อืม อร่อยนะคะ ข้าวเท่ากันเลย อืม เนี่ยแกะแบบนี้นะคะ มันจะมีค่าเท่ากันนะคะ เนี่ยเนื้อก็จะเป็นแบบนี้เกาลัด มือจะเปิดหน่อยนะคะ แล้วก็กินใส่ปากไปเลยค่ะ ค่ะ อืม มันจะอร่อย อร่อยมาก เนื้อแบบนี้มันจะแข็งมาก แช่น้ำเย็นก่อนนะคะต้ม วิธีใหม่ของเรานะคะจะให้กินกับเราง่ายๆ เอาไปต้ม ต้มเสร็จเอามาแกะต้มเหมือนถั่ว เอามา ตักขึ้นเอาน้ำเย็นลง แล้วมันแกะไม่ได้นะคะ มันจะแข็งมากเลยนะคะ แกะแล้วก็จับไปเนี่ยนะคะ อันไหนที่มัน ถ้ามันแข็งก็นี่ไง เห็นไหมคะ พอพอเราเอาไปต้มนะคะ มันก็จะแกะง่าย นี่ค่ะ โอ้ถ้าแบบว่าถ้าไม่ทำแบบนี้นะมันแกะไม่ค่อยได้เลยอ่ะ ใช้นั่น กรรไกรมั่งไม่มั่งมันก็ยังแข็งอยู่ เราก็ใช้วิธีแบบนี้นะคะ มันจะดีกว่าที่เรา เอ่อคั่วแล้วก็เอามาผึ่งข้างนอกก็แข็งแข็งนะคะ นี่ได้แล้วเห็นไหมคะเร็วไหม นี่นะคะใช้วิธีต้ม ต้มให้สุกนะคะ ต้มที่ยังคั่วมาแล้วนะคะเราสั่งซื้อคั่วให้แล้วแต่เวลาเราจะมาอุ่นกินนะแล้วก็ไปอุ่นไมโครเวฟอย่าไปใส่นะคะมันจะเหลมันจะปุ๊บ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 เลยนะคะ ไม่ได้นะคะ ให้เราเนี่ยค่ะคั่วในกระทะถ้าคุณอยากกินแข็งนะคะถ้าอยู่ในกระทะปุ๊บนะคะ มันจะแข็งเร็ว แล้วเอาไว้ข้างนอกกินไม่หมดแข็งมากนะคะถ้าแข็งมากในกรณีนี้ก็เอาไปต้มนะคะไปต้มแล้วก็เอาใส่น้ำแล้วก็คุณก็มันก็จะปอกเปลือกเนื้อเหมือนกันนะคะความหอมเหมือนกันหมดเลยแบบนี้ นี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะไปแล้วนะคะสาระดีๆค่ะสวัสดีค่ะ